เมืองดอกบัวงาม แม่น้ำสองสี มีปลาแซบหลาย หาดทรายแก่งหิน ถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชใฝ่ธรรม งามล้ำเทียนพรรษา ผาแต้มก่อนประวัติศาสตร์ ฉลาดภูมิปัญญาท้องถิ่น ดินแดนอนุสาวรีย์คนดีศรีอุบล เรียนท่านคณะกรรมการ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ กระผม นายกฤษดา วงษ์หาจักร นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 เป็นตัวแทนนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาล 3 สามัคคีวิทยาคาร รู้สึกภูมิใจและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้เข้าร่วมการประกวดนักเล่าเรื่องเมืองอุบลราชธานี เมืองท่องเที่ยวแห่งความสุข วันนี้กระผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนสาธารณะทุ่งศรีเมือง วันนี้เรามาดูกันว่าบริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองนั้น มีประติมากรรมที่สำคัญอะไรบ้าง ครับที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ครับ เป็นอนุสาวรีย์พระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท่านท้าวคำผง ซึ่งเป็นเจ้าเมืองคนแรกของจังหวัดอุบลราชธานีครับ ท่านเป็นบุตรของเจ้าพระตา เจ้านครเกิดขันกาบแก้วบัวบาน หรือ จังหวัดหนองบัวลำพูในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ เห็นได้ว่านะครับท่านเป็นเจ้าเมืองคนแรกของอุบลราชธานีครับ ท่านได้นำไพร่พลอพยพไพร่พลครับมาตั้งถิ่นฐานที่แรกคือเกาะดอนมดแดงหรืออำเภอดอนมดแดงในปัจจุบันนี้นั่นเองครับ จากนั้นครับได้ย้ายถิ่นฐานมาที่ห้วยเจระแมหรือบริเวณบ้านท่าบ่อในปัจจุบัน จากนั้นครับได้ทำการอพยพไพร่พลครับขึ้นมาอยู่ดงภูพึ่งกลายเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยที่สวยงามตระการตาในปัจจุบันนี้นั่นเอง ถือว่าท่านเป็นผู้ที่มี บุญคุณนะครับต่อจังหวัดอุบลราชธานีเป็นอย่างสูงนะครับเห็นได้ว่านะครับเราจะมีแผ่นดินอุบลราชธานีอยู่วันนี้ก็เป็นเพราะพระปทุมวรราชสุริยวงศ์หรือท่านท้าวคำผงนั่นเองครับ ครับสำหรับที่ท่านกำลังเห็นอยู่ในขณะนี้ คืออภิมหาเทียนพรรษา หรือเทียนพรรษาจำลองครับ ซึ่งจะเห็นได้ว่าเอกลักษณ์ของอุบลราชธานีคือเทียนพรรษา อันประกอบไปด้วย3ประเภทด้วยกันครับ คือ 1 ประเภทแกะสลัก 2 ประเภทติดพิมพ์ และ 3 ประเภทเทียนโบราณนะครับ ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีครับได้จัดสร้างนะครับเพื่อเฉลิมฉลองนะครับในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษาครบ 6 รอบ 5 ธันวาคม 2542 เห็นได้ว่ามีความวิจิตรงดงามนะครับ มีเป็นพญาครุฑและพญานาคนะครับ สื่อถึงความเป็นไทยเอกลักษณ์ของไทยและชาวอุบลราชธานีครับ ครับและอีกจุดหนึ่งครับก็คืออนุสรณ์สถานหม่อมเจียงคำชุมพลณอยุธยาครับซึ่งเป็น สะใภ้หลวงนะครับในพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ากรมหลวงสามสิทธิประสงค์นะครับ ซึ่ง หม่อมเจียงคำนะครับท่านได้ทรง มอบที่ดินนะครับเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์แก่ชาวจังหวัดอุบลราชธานี รวมถึงบริเวณสวนสาธารณะทุ่งศรีเมืองนี้ก็เช่นเดียวกันครับเป็นพื้นที่เป็นที่ดินของหม่อมเจียงคำจุมพลณอยุธยาครับที่ท่านมอบให้กับชาวอุบลราชธานีนะครับใช้เป็นสาธารณประโยชน์หลายส่วนหลายแห่งนะครับก็ถือว่าท่านก็เป็นอีกบุคคลหนึ่งครับที่มีบุญคุณต่อชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับทุกท่านครับตอนนี้ครับผมอยู่ที่อนุสาวรีย์ความดีของคนอุบลราชธานีครับเมื่อครั้งสมัยสงครามเอเชียบูรพานะครับเมื่อปี 2484 นะครับได้มีเชลยศึกครับโดนจับ ตัวมาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับด้วยความมีน้ำใจของชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็มีความสงสารเมตตานะครับที่อยากจะให้อาหารกับเชลยศึกนะครับในช่วงที่เชลยศึกกำลังชำระล้างร่างกายอยู่ที่ริมแม่น้ำมูลนะครับชาวบ้านก็ได้ทำการ ห่อข้าวห่ออาหารนะครับใส่ใบตองแล้วก็ทำการมัดด้วยเชือกครับแล้วก็ไหลลงมาสู่เชลยศึกให้เชลยศึกนั้นได้ทานอาหารนะครับ เพื่อให้มีความอยู่รอดนั่นเองนะครับด้วยเหตุดังกล่าวครับเชลยศึกก็เลยสร้างอนุสาวรีย์อนุสรณ์สถานของคนอุบลราชธานีไว้นะครับเพื่อ เป็นความระลึกความดีถึง คนอุบลราชธานีที่มีน้ำใจต่อเชลยศึกนะครับในทุกวันที่ 11 พฤศจิกายนนะครับก็จะมีเชลยศึกนะครับที่เคยเป็นเชลยศึกรวมถึงทายาทของเชลยศึกนั้นเดินทางมาเพื่อระลึกถึงความดีของชาวอุบลราชธานีนั่นเองครับ เรื่องครับ นี่คือประติมากรรมร่วมใจก้าวไปข้างหน้าสร้างขึ้นเพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างใกล้ชิดอันประกอบด้วยไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนามนะครับจะเห็นได้ว่าครับจะเป็นรูปแบบของคนที่กำลังแสดงความคิดจินตนาการนะครับให้มีรูปแบบเป็นนามธรรมนะครับซึ่งส่วนของอนุสาวรีย์ตรงนี้หรือประติมากรรมตรงนี้ครับมีขนาด2 คูณ 2 เมตรนะครับตั้งอยู่บริเวณหน้าประตูอุบลศักดิ์ประชาบาลหรือบริเวณตรงข้ามกับศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเดิมจะเห็นว่าความสัมพันธ์ใกล้ชิดของ4ประเทศนั้นนะครับมีความแน่นแฟ้นกันมาอย่างยาวนานทั้งนี้ครับเราทั้ง4ประเทศนั้นจะร่วมด้วยช่วยกันในการก้าวไปข้างหน้าสร้างความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนั้นให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ ครับตรงนี้คืออนุสาวรีย์ของพลตรีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้ากรมหลวงสามสิทธิประสงค์ครับท่านทรงเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 และทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ท่านมารับราชการที่มณฑลลาวกาวนะครับต่อมาคือมณฑลอุบลราชธานีและในปัจจุบันนี้คือจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดในภาค อีสาน อยู่ในประเทศไทยนั่นเองนะครับ ท่านทรงมีบุญคุณนะครับ ต่อชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็มีพระภรรยาเจ้าคือหม่อมเชียงคำชุมพลณอยุธยา ซึ่งเป็นผู้ที่มอบ ที่ดินให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีในการสร้างสถานที่ราชการมากมายนะครับ ท่านทรงปกครองมณฑลอุบลราชธานีเนี่ยนะครับอยู่ประมาณ 17 ปีด้วยกันนะครับ ก็เห็นได้ว่าพระองค์ท่านนั้นอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นมาอย่างยาวนาน และทรงได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงวังด้วยครับ ครับ ตรงนี้คืออนุสรณ์สถานของพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ จันทร์สิริจันโทครับ ซึ่งเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีครับ สมกับคำที่ว่าอุบลราชธานีเมืองนักปราชญ์จริงๆครับ มีนักปราชญ์มากมาย แล้วก็มีพระสงฆ์ที่ได้รับแต่งตั้งเป็นพระราชคณะมากมายเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ท่านนี้ครับ เป็นผู้ที่มี ความสามารถด้านการศึกษาครับ ท่านทรงให้ความสำคัญกับการศึกษาสมัยใหม่เป็นอย่างมาก ทั้งในฝ่ายสงฆ์แล้วก็ฝ่ายฆราวาสนะครับ ท่านจึงเป็นบุคคลสำคัญครับในการศึกษา ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับเห็นได้ว่านะครับท่านเป็นเด็กเจ้าอาวาสวัดสุปัตนารามวรวิหารอีกด้วยนะครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่นำพาจังหวัดอุบลราชธานีให้เจริญไปในทางธรรมครับ ครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่หน้าบริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ จังหวัดอุบลราชธานีครับ บริเวณพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีครับ เคยเป็นศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังแรกนะครับ ตอนนี้ครับได้มีการบูรณะนะครับให้ขึ้นเป็นพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานีครับ ซึ่งภายในครับก็จะรวบรวมของเก่าแก่ของโบราณแต่ยุคหินเก่า หินใหม่ หินกลางนะครับยุคโลหะยุคสำริดจนมาถึงยุคปัจจุบันนี้นั่นเองครับ รวมถึงชุดเจ้านายชั้นผู้ใหญ่อย่างหม่อมเชียงคำชุมพลและอยุธยาก็ยังเก็บอยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้อีกด้วยเช่นเดียวกันครับณตอนนี้ครับกับผมอยู่ที่อนุสรณ์สถานของสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนทิตสโร ท่านเป็นคนอุบลราชธานีเช่นเดียวกันกับพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ครับ ท่านเป็นผู้ส่งเสริมด้านศาสนา การศึกษา ศิลปะและวัฒนธรรม ทั้งนี้ครับยังออกเทศนาอบรมให้กับพุทธศาสนิกชนทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยอีกด้วย เห็นได้ว่าอุบลนั้นเมืองนักปราชญ์จริง ๆ ครับ มีทั้งสมเด็จพระราชาคณะและหลายรูปที่ไม่ได้เอ่ยนาม และมีพระคู่บ้านคู่เมือง อย่างเช่น องค์พระเจ้าใหญ่อินแปลงที่คุ้มครองชาวเมืองอุบลราชธานีอยู่นั่นเองครับ
อุบลหุ่งเรืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อม